ทุกคนเป็นนักเล่าเรื่อง เพราะชีวิตมีเรื่องราวมากมาย สวัสดีครับ กัปตันหมี วันนี้มีเรื่องมาเล่าครับ สวัสดีครับ กัปตันหมีมีเรื่องมาเล่าครับ มาพบกันในวันอาทิตย์สบายๆนะครับ วันนี้ถ้าหลายๆท่านที่มีโอกาสเดินทางไปทางสนามบินสุวรรณภูมิ หรือบางท่านมีบ้านที่อยู่แถวๆลาดกระบังอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ท่านมองไปบนท้องฟ้าในช่วงเวลาประมาณสักเที่ยง นะครับ ท่านอาจจะได้เห็นเครื่องบินของบริษัทการบินไทย ทะยานขึ้นสู่ฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งนี้เป็นเที่ยวบินพิเศษครับ เที่ยวบินที่ไม่มีผู้โดยสาร แต่ภายใต้ ด้านล่างนะฮะ ด้านล่างของเครื่องบิน ซึ่งหลายคนอาจจะเรียกง่ายๆว่าท้องเครื่องบินเนี่ยนะครับ มันคือ cargo compartment นะครับ ก็คือส่วนที่เราบรรทุก สัมภาระ เครื่องบินลำนี้ครับที่วิ่งขึ้นไปจากสนามบินสุวรรณภูมิ ในวันนี้ครับ บรรทุกสัมภาระเต็มลำครับ สัมภาระที่เราจะบินไปส่งให้กับลูกค้าของเรา ในยามวิกฤตที่เราไม่มีผู้โดยสารในเวลาแบบนี้นะครับ การขนส่งสินค้าจึงเป็นโอกาสในท่ามกลางวิกฤตที่หลายๆคนมองว่ามันมืดมนเหลือเกินที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะหารายได้ให้กับบริษัทนะครับ ผมเรียนทุกท่านแบบนี้นะครับ ดูรู้สึกว่าผมตื่นเต้นใช่ไหมครับ <laughs> ดูแล้วก็รู้สึกตัวเองเหมือนกันว่ามันมีความรู้สึกบางอย่างปนอยู่กับเรื่องนี้ ซึ่งผมจะค่อยๆเล่าให้ท่านฟังว่าทำไมผมรู้สึกดีใจ กับ ภารกิจหรือการวิ่งขึ้นของเครื่องบินการบินไทยในวันนี้นะครับ คืออย่างนี้ผมเรียนทุกท่านแบบนี้ก่อนนะครับ การขนส่งสินค้าเนี่ย โดยปกติแล้วเครื่องบินโดยสารก็คือเครื่องบินที่ทุกท่านเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางของท่านนะครับ เครื่องบินโดยสารเนี่ยก็จะมีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนะครับ ก็คือการขนส่งสินค้าเป็นประจำอยู่แล้วครับ ปริมาณสินค้ามากน้อยกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นกระเป๋าสัมภาระของท่าน อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะขนสินค้าไปยังปลายทางด้วย สมมติ ท่านเดินทางไปไหนดีอะ ไปญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ ท่านเดินทางไปญี่ปุ่นเนาะ ด้านล่างของเครื่องบินเรานะครับ ก็จะมีสัมภาระหรือที่เราเรียกว่าคาโก้ครับ ส่งไปยังประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ หลายๆครั้งเนี่ยเป็นปลาแซลมอนนะ ที่เราบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปทานซูชิปลาดิบกันที่ญี่ปุ่นเนี่ย แซลมอนส่วนหนึ่งผ่านจากประเทศไทยเราไปนะครับ ก็บินมาจากนอร์เวย์ก่อน แล้วก็มาพักที่บ้านเรา แล้วก็ส่งต่อไปญี่ปุ่น ท่านคงเห็นภาพเนาะว่าระหว่างที่ท่านเดินทางพักผ่อนอยู่ในห้องโดยสารเนี่ยไอ้ส่วนล่างของเครื่องบินนะครับ ส่วนล่างของเครื่องบิน มันก็มีสัมภาระที่ทำเงินที่ทำรายได้ให้กับบริษัทสายการบินขนส่งไปด้วย นะครับ นอกจากตู้สัมภาระบางส่วนที่ถูกกันไว้สำหรับ กระเป๋าเดินทางของท่านแล้ว ท่านพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า การขนส่งสินค้าเนี่ยมันเป็นภารกิจที่ แฝงอยู่กับการเดินทางจริงๆเรียกว่าแฝงไม่ได้ละครับจริงๆมันเป็นภารกิจหลักภารกิจหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ว่ากันว่านะครับ ปริมาณบรรทุกสินค้าที่เครื่องบินโดยสารเครื่องบินโดยสารคือเครื่องบินที่มีผู้โดยสารเนี่ยนะครับ นำไปส่งยังสถานที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ยปริมาณสินค้าที่ขนส่งต่อปีเนี่ยมีปริมาณมากกว่า สินค้าที่ขนส่งโดยเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินคาร์โก้คือเครื่องบินที่ไม่มีผู้โดยสารนะครับขนส่งสินค้าอย่างเดียว มากเกินกว่าครึ่งนะครับที่ไปกับเครื่องบินที่มีผู้โดยสาร เพราะฉะนั้นผมนำท่านมาถึงตรงนี้เพื่อที่จะบอกท่านว่า ในเวลาที่สายการบินต่างๆนี่ครับเขาหยุดทำการบินกันเนี่ย ไอ้สินค้าต่างๆที่เคยขนส่งไปกับเครื่องบินโดยสารเนี่ยมันก็หยุดชะงักไปด้วย ก็จะเหลือแต่เครื่องบินที่เป็นเครื่องบินขนส่งสินค้า ที่ทำหน้าที่ขนส่งสินค้าต่อไปครับโดยบริษัทขนส่งสินค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น DHL หรือบริษัทอื่นๆถามว่าเพียงพอไหมไม่พอแน่นอนครับเพราะปริมาณการขนส่งสินค้าอย่างที่ผมได้เรียนให้ท่านทราบไปแล้วว่าเกินกว่าครึ่งมาจากเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินโดยสารและเราส่งสัมภาระไปพร้อมกับผู้โดยสารไปยังปลายทางจุดหมายปลายทางของเรา ท่านเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า ในวันนี้ครับในวันที่หลายๆสายการบิน พร้อมใจกันหยุดบินด้วยความจำเป็นนะครับในการระบาดของโควิด -19 โควิด -19 เนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดปัญหาปัญหาหนึ่งขึ้นมาครับก็คือปริมาณคาร์โก้ ปริมาณสินค้าตกค้าง ตามสถานที่หรือ หัวเมืองต่างๆนะครับในสนามบินต่างๆก็จะมีคาร์โก้ที่รอขนส่งไปยังจุดหมายปลายทางพอสมควรทีเดียวครับเพราะฉะนั้น มันจึงเกิด การ กลับมาฟื้นฟู หารายได้ให้กับบริษัทในยามวิกฤตแบบนี้ด้วยการขนส่งสินค้าอย่างเดียว แน่นอนครับไม่ต้องคุยถึงเรื่องผู้โดยสารเลยในภาวะแบบนี้ เมื่อทุกอย่างมันดู เป็นไปได้ยากมากที่จะมีผู้โดยสารหรือใครเดินทางหรือ มีผู้โดยสารประสงค์จะเดินทางก็ต้องติดขัดในเรื่องของการชัตดาวน์ตามเมืองตามประเทศต่างๆโอกาสเดียวจริงๆครับนำเครื่องบินไปขนส่งสินค้า ตรงนี้ต้องมองเงินที่ต้นทุน และปริมาณสินค้าเป็นหลัก ถ้าคุ้มทุนก็ไม่มีประโยชน์อะไรขออภัยครับก็ไม่มีเหตุผลอะไรครับที่เราจะไม่บินถูกไหมครับ คือผมเรียนทุกท่านแบบนี้ครับในเวลาวิกฤตแบบนี้การลดต้นทุนลดคอส ลดค่าจ้างลดค่า operation ต่างๆเป็นสิ่งที่บริษัท ทุกๆบริษัทแหละครับไม่ใช่เฉพาะบริษัทที่เป็นสายการบินนะครับต้องทำ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราต้องทำด้วยเพื่อหล่อเลี้ยงให้มัน ให้บริษัทยังมีชีวิตอยู่ให้มีกระแสเงินสดให้มีสภาพคล่องนั่นคือการหารายได้เข้าบริษัท ทุกอย่างทุกทางที่เราจะทำได้ นะครับเราก็ต้องทำ เมื่อเร็วๆนี้ก็มีการวางแผนในเรื่องของที่เราจะใช้ ความเป็นครัวใหญ่ของเราที่เรา ใช้ Facility ของเรามีนะครับในการผลิตอาหาร เพื่อที่จะนำส่งให้กับ หลายๆท่านที่อยากจะทานอาหารที่เป็น Delivery จากครัวการบินไทย ความเป็นครัวใหญ่ของเรานะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราส่งอาหารให้กับสายการบินหลายๆสายการบินที่มาใช้บริการบ้านเราไอ้ปัจจุบันเนี่ยความพร้อมเรามีแต่เมื่อตลาดมันถูกจำกัดหรือมันหายไปเกือบหมดเนี่ย สิ่งที่เราทำได้คือเราก็จะพยายาม Delivery นะครับสิ่งที่มันเป็น ความสามารถของเราครับส่งต่อไปยัง ท่านผู้โดยสารที่เคยรับประทานอาหารกับเราและมีความติดใจในรสชาติของอาหารหรือหลายๆท่านอาจจะอยากจะลิ้มลองรสชาติจากครัวการบินไทยที่หลายๆคนเคยพูดถึงว่า รสชาติดีอร่อยนักอร่อยหนาเนี่ยรสชาติเป็นยังไง ก็นี่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยว่าถ้าท่านสนใจนะครับ เดี๋ยวผมเชื่อว่าไม่นานเราจะมีช่องทาง ซึ่งตอนนี้เราก็พยายามจะประชุมหาหนทางกันอยู่ว่าเราจะจัดส่งด้วยวิธีไหน หรือเราจะมีสถานที่ในการที่จะกระจายสินค้าซึ่งเป็นอาหารที่มีคุณภาพของเราเนี่ยอย่างไร ท่านเห็นไหมครับว่า โอกาสต่างๆที่มันทำได้เนี่ยในเวลานี้เราพยายามจะมองหา คือผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งและเชื่อสนิทใจว่า ในเวลานี้นะครับในเวลาที่มันมืดมนสนิทจริงๆเนี่ยนะครับ มันย่อมจะมีใครบางคนพยายามจะมองหาแสงไฟในความมืดมนนั้นเสมอ และคำถามคือทำไมไม่ใช่เราล่ะครับ เราต้องเป็นคนกลุ่มนั้นเราต้องเป็นคนคนนั้นที่พยายามจะมองหาโอกาส มองหาความเป็นไปได้ในความมืดสนิทนี้ ทุกความมืดมันย่อมมีโอกาสแฝงอยู่เสมอถ้าเรามองหาให้เจอเราจะเห็นแสงสว่างนะครับ ผมพูดมาค่อนข้างไกลเพื่อให้ท่านได้เห็นว่าความพยายาม ของเรา ผมเชื่อว่าเอาเป็นว่าทุกบริษัทแล้วกันนะครับผมให้แรงใจกับทุกๆคนผมเชื่อว่าทุกคนพยายามจะหาหนทางเพื่อที่จะ survive เพื่อได้ให้บริษัทอยู่รอด การบินไทยก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่จะต้องต่อสู้กับสภาวะวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้การวิ่งขึ้นของเครื่องบินลำหนึ่งในวันนี้นะครับจริงๆไม่ใช่1ลำด้วยนะครับมี2ลำที่จะวิ่งขึ้นจากสุวรรณภูมิ ไม่ใช่จะสิผมอัดพอดแคสต์ในเวลาตอนบ่ายแล้วนะครับผมเชื่อว่าน่าจะ ทั้งสองลำน่าจะบินขึ้นไปปฏิบัติภารกิจและตอนนี้ น่าจะกำลังเดินทางกลับมาบ้านเรา นะครับ มันคือการหาโอกาสในภาวะวิกฤตนะครับ ทุกท่านครับ ท่านมองเห็นภาพแล้วว่าทำไม เราจะต้องใช้เครื่องบินเปล่าที่ไม่มีผู้โดยสาร เพื่อปฏิบัติภารกิจนี้นะครับมันมีความสำคัญอยู่3ประการด้วยกันสำหรับเรื่องนี้ซึ่งผมนำมาฝากท่านในวันนี้นะครับแล้วท่านลองตามผมมาดูว่าเอ๊ะทำไมผมถึงรู้สึกค่อนข้างดีใจ กับการปรากฏตัวอีกครั้งบนฟ้าของเครื่องบินของการบินไทย ผมคิดมาได้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ออกตัวไว้ก่อน 3 ข้อนะครับ ความสำคัญอยู่ 3 ประการสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ คือการ วิ่งขึ้น จากรันเวย์อีกครั้งหนึ่งของเครื่องบินการบินไทย เพื่อปฏิบัติหน้าที่ขนส่งคาร์โก้ ความสำคัญ 3 ประการนั้นคืออะไรติดตามฟังได้ใน episode นี้นะครับ ความสำคัญประการแรกครับท่านครับ ความสำคัญประการแรกคือ การหารายได้ให้บริษัท อันนี้คือสิ่งที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ แน่นอนครับ มันอาจจะยาก แต่เราต้องทำทุกวิถีทาง ที่ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นการบรรทุกสินค้า ถ้าเอากันเต็มปริมาตรบรรจุจริงๆนะครับ ท่านนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับ ส่วนล่างของเครื่องบินนะครับ มันจะมีประตูคาร์โก้เปิดออกนะครับ ใส่สินค้าเข้าไปให้เต็มที่เลยนะครับ ท่านจินตนาการตามนะครับ จะมี ตู้เป็น ตู้ขนส่งสินค้าครับ ท่านใส่สินค้าเข้าไปเต็มที่นะครับ การบินไทยมีปริมาตรบรรจุได้ถึง 40 ตันครับ ผมก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกนะครับ นอกจากเมื่อสักครู่นี้ได้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของครัวการบินไทยไปแล้วนะครับ ซึ่งช่องทางของการสั่งอาหารน่าจะตามมาในเร็ววันนี้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยคือการขนส่งสินค้า คือโลกยังต้องหมุนต่อไป คนยังต้องกินต้องใช้ นะครับ คงจะต้องมีการนำเข้าแล้วก็ส่งออกสินค้าอยู่ การบินไทยยังเปิดให้บริการส่วนนี้อยู่นะครับ ลองโทรมาคุยที่ฝ่ายบริการ ขนส่งสินค้าของการบินไทยนะครับ thaicargo.com นะครับ ท่านเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ เอาเลยครับ 40 ตันก็เป็นสิ่งที่เรามีความสามารถนะครับ ไม่ใช่ 40 ตันทีเดียว คือบางเครื่องก็อาจจะประมาณสัก 30 กว่าตัน แต่ก็เป็นปริมาณที่ผมคิดว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าที่จะบิน หลายคนถามผมมาบอก ถามผมแบบนี้ครับว่า ทำไมไม่เอา พื้นที่ว่างในห้องโดยสารนะ ซึ่งปัจจุบันเป็นเก้าอี้ว่างเนี่ย เอาสินค้ามาวางด้วยล่ะ มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ หลายๆฝ่ายก็เคยคิดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน แต่ผมให้ข้อสังเกตแบบนี้ครับ มันมีข้อจำกัดอยู่บางประการ ข้อแรกนะครับ ข้อแรกคือประตูของห้องโดยสารเนี่ยออกแบบมาให้ผู้โดยสารเดินเข้าออก ให้ผู้โดยสารเดินเข้าออกเท่านั้น เพราะฉะนั้นความกว้างหรือ เราเรียกว่า dimension เนี่ยมันก็ไม่ได้กว้างมากพอที่เราจะใส่สินค้าที่มี dimension หรือความกว้าง ความยาว มาก เกินกว่าที่ จะผ่านประตูเข้าไปได้ครับ นี่คือข้อจำกัดแรกนะ ไอ้ข้อจำกัดที่2คือการรัดตึงการวาง เราจะวางยังไงไม่ให้สินค้านั้นมันเกิดการหลุด หรือการเคลื่อนที่ระหว่างที่เครื่องบินบินขึ้นหรือลงจอด ไอ้การหลุดออกหรือการเคลื่อนที่ของสัมภาระ กลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เกิดความเสียหายของสัมภาระอย่างเดียวแต่มันเกิดความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยจะต้องมี stability สูงมากนะครับมี CG มี center of gravity ถ้าไอ้สองสิ่งนี้มันเสียไปคือความสมดุลของน้ำหนักเนี่ยไปตกที่หัวเครื่องมากกว่าท้ายเครื่องหรือมีการเคลื่อนที่ของน้ำหนักระหว่างทำการบินเนี่ยอันนี้เป็นอันตราย นะครับนี่คือข้อที่2คือการรัดตึงจะทำยังไงไม่ให้เครื่องบินสูญเสีย stability ความสมดุลในการบินข้อที่3ก็คือสินค้าบางตัวเป็นสารเคมีมีการระเหยมีการติดไฟ เราจะป้องกันอย่างไรครับถ้าเกิดมีการติดไฟการ สัมผัสกันของตัวสารเคมีแล้วมันเกิดปฏิกิริยามีไฟขึ้นมาหรือมีควัน ที่เป็นพิษขึ้นมานะครับนักบินหรือลูกเรือที่ทำหน้าที่ในไฟนั้น ก็จะ มีโอกาสที่จะเป็นอันตรายได้ ผมเอา ข้อสังเกตมาให้ท่านได้เห็น3ข้อก่อนแล้วกันนะครับแต่มันจะมีข้อจำกัด อีกมากมายซึ่งคงจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆปรับแต่งแล้วก็ต้องทำการขออนุญาตตาม ลำดับขั้นตอนไปก็จะมีรายละเอียดพอสมควรเอาตรงนี้ก่อนนะครับ รายได้เนี่ยเอาจาก40ตันหรือ30กว่าตันเอาให้เต็มที่นี่ก่อนนะครับแล้วมาดูซิว่าความคุ้มค่าที่เราจะบินเนี่ย มันทำรายได้ให้กับบริษัทหรือเปล่าเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งในความสำคัญในวันนี้นะครับข้อแรกก็คือ มัน คือช่องทางการหารายได้ให้กับบริษัทในช่วงเวลาที่ ทุกอย่างมีความจำเป็นจะต้องรัดเข็มขัดแล้วก็หารายได้เท่าที่เราจะหาได้นะครับข้อแรกนะครับข้อแรก ความสำคัญประการที่2นะครับสำหรับการวิ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งของการบินไทยในวันนี้นะครับ มันคือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับสงสัยว่า ระหว่างที่2เดือนที่เราทำการหยุดบินกันเนี่ยพวกเรานะครับหมายถึงนักบินเนี่ยพวกเราทำอะไรกันนะครับ ผมเรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับเอาสั้นๆง่ายๆเลยนะครับ คือพวกเราก็เตรียมตัว เตรียมความพร้อมครับเพื่อวันหนึ่งเราจะกลับมาบินได้ นะครับ วิธีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเนี่ย มันจะมีกฎเกณฑ์ที่เราจะต้อง พึงระลึกถึงหรือเป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติเอางี้ดีกว่านะครับคือเราไม่สามารถ ที่จะหยุดบินนะครับนักบินเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะหยุดบินได้เป็นระยะเวลาเกินกว่า1เดือนครับ เฉพาะกัปตันนะฮะคนที่เป็นกัปตันเอางี้ก่อน นักบินจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับไม่ใช่2ประเภท นักบินมี2ตำแหน่งดีกว่าเอางี้นะครับนักบินที่เป็นผู้บังคับอากาศยานที่เราเรียกว่า Pilot in Command เนี่ยหรือกัปตันเนี่ยนะครับ บางคนเรียกนักบินที่1นะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งเราเรียกว่านักบินที่2หรือผู้ช่วยนักบินหรือ Co-pilot นะครับแล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับคนที่เป็นกัปตันเนี่ยนะครับเป็นผู้ควบคุมอากาศยานเป็น Pilot in Command เนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะหยุดบินได้เกินกว่า30วันหรือ1เดือนอันนี้เป็นกฎเป็นระเบียบนะครับเพราะฉะนั้น มันจะต้องมีการทำ recency เสมอคืออย่างน้อยใน1เดือนเนี่ยผู้ที่เป็นกัปตันจะต้องได้บังคับอากาศยานขึ้นลงด้วยตัวเองนะฮะอย่างน้อย1ครั้ง นี่คือความพิเศษของ อาชีพพวกเรานะครับคือด้วยความ เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยจึงมีกฎระเบียบนี้ขึ้นมา คือถ้าห่างหายจากการบินไปนาน ก็มีความกังวลแหละครับว่าเราจะบินได้เหมือนเดิมไหมนะครับ จะมีปัญหาใดๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นกฎข้อนี้จึงเป็นกฎที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับ ท่านตามผมมานะครับ เพราะฉะนั้นการบินในวันนี้ครับการบินในวันนี้มันจะมีความสำคัญ เพื่อไม่ให้เราขาดคุณสมบัตินั้นนะครับ ตอนนี้เรายังหยุดบินมาไม่ถึงเดือน การกลับมาบินในครั้งนี้ทำให้คุณสมบัตินั้นมันยังคงอยู่ก็คือเราไม่ได้ห่างจากการบินไปเกิน1เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นักบินกลุ่มแรกที่จะทำการบินเนี่ย จึงถูกเลือกมาให้เป็นครูการบินครับเมื่อคนกลุ่มนี้ครับผมหมายถึงครูการบินเนี่ยท่านไม่ได้ขาดคุณสมบัติแล้วคือท่านมีคุณสมบัติครบ ท่านก็สามารถที่จะนะครับไปช่วยฝึกนักบินที่เหลือคนอื่นๆที่อาจจะ ห่างหายจากการบินเกิน30วันให้กลับมามีคุณสมบัติครบตามกฎและระเบียบได้ ท่านตามผมทันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการบินในวันนี้มันจะมีความสำคัญอีกประการหนึ่งเป็นประการที่2ก็คือทำให้เราสามารถจะ keep license หรือ ความ คุณสมบัตินะครับคุณสมบัติหรือเขาเรียกว่าศักดิ์ทางการบินนะครับ เป็นคุณสมบัติที่เป็นข้อบังคับทางกฎหมายให้เรายังสามารถที่จะปฏิบัติการบินได้ทันทีเมื่อบริษัทประกาศว่าเราพร้อมจะกลับมาบินแล้วในระยะเวลาไหนก็ไม่รู้ล่ะ พวกเรามีหน้าที่ในระหว่างการหยุดบินนะครับหน้าที่ของพวกเราคือเตรียมตัวครับเตรียมตัวให้พร้อมเสมอนะครับ ซึ่ง นอกเหนือจากการที่มีบางส่วนจะกลับไปบินเพื่อจะ keep license เนี่ยนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นครูการบินก่อนที่เหลือนักบินส่วนที่เหลือก็จะ อ่านหนังสืออัปเดตความรู้ เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นในการบินเพื่อยังคงความรู้ในการบินให้ติดตัวอยู่ตลอดเวลาหาความรู้ใหม่ๆครับ ทุกท่านครับนี่คือความมั่นใจฮะความมั่นใจที่ พูดไปแล้วเสียงเริ่มเพี้ยนนะครับความมั่นใจที่พวกเราอยากจะมอบให้กับท่านผู้โดยสาร ทุกๆคนนะที่ท่านได้กรุณาฮะส่งแรงใจมาให้พวกเราซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทางแมสเสจนะครับหรือในช่องทางอื่นๆในเพจของผมเนี่ยผมโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการบินไทยไปในช่วงนี้ได้รับกำลังใจจากท่านมากมาย เป็นกำลังใจที่มันชื่นใจมันมีพลังครับท่าน หลายๆข้อความท่านเหมือนกับว่าท่านสัญญา ท่านบอกกับเรานะครับว่าเมื่อทุกอย่างเป็นปกติแล้วท่านจะกลับ มาใช้บริการของการบินไทย ตรงนี้แหละครับเมื่อท่านให้สัญญากับเราท่านให้ความ ให้แรงใจกับเราให้พลังกับเราขนาดนี้เราก็ต้องสร้างความมั่นใจกลับไปให้ท่านว่า ในวันที่เรากลับมาในวันที่ท่านจะกลับมาใช้บริการกับเราครับเราจะบินได้ด้วยความปลอดภัยและความพร้อมสูงสุดครับ นี่คือข้อที่2นะครับ ส่วนความสำคัญประการที่3อันนี้ออกตัวไว้อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะฮะ คือ ความสำคัญประการที่3เนี่ยเป็นความรู้สึกทางจิตใจครับ วันนี้ได้เห็นเครื่องการบินไทยอย่างน้อย2ลำครับ วิ่งขึ้นนะฮะ ทะยานขึ้นฟ้าจากสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเคยเป็นบ้านของเราครับ วันนี้เราเห็นการบินไทยกลับสู่ฟ้าอีกครั้งถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนเล็กๆนะครับเพียง2เที่ยวบินแต่มันเหมือนกับเป็นสัญญาณที่จะบอกกับ เราทุกคนบอกให้ทุกคนรู้ว่าการบินไทยยังเป็นบริษัทที่ยังมีลมหายใจอยู่ครับเป็นลมหายใจที่แข็งแรง โอเคครับถึงแม้ว่ามันจะแผ่วเบาไปบ้างในช่วงเวลานี้นะครับแต่เรายังมีลมหายใจเรายังมีชีวิตครับเรายังมีความพร้อมที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้งด้วยความเข้มแข็ง ในฐานะของสายการบินแห่งชาตินะครับ ในฐานะของ สายการบินของคนไทยทุกๆคน ผมเนี่ย คือวันนี้ผมเข้าใจเลย ผมรีเฟกตัวเองระหว่างที่ผมพูดไปเนี่ยผมค่อนข้างอินนะ คือท่านจะรู้สึกโอ้กัปตันหมีเป็นเอามากนะเนี่ย มันก็เป็นความรู้สึกหนึ่งนะครับของคนที่มีความรู้สึกว่า เฮ้ยการบินไทยยังอยู่เราก็จะยังอยู่ตรงนี้แหละเราแค่พัก แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วเราก็จะกลับมาตอนนี้เรากลับมาแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นการกลับมาเพียง1หรือ 2% แต่นี่คือการบอกให้ทุกคนรู้ว่าเรายังอยู่นะครับเรายังอยู่แล้วเราจะอยู่ตรงนี้แหละครับเพื่อรอวันที่เหมาะสมเพื่อจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับไอ้2ไฟเล็กๆในวันนี้ที่ผมพูดเป็นเรื่องเป็นราวมาได้ถึงเกือบ20นาทีเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ครับทุกท่านครับ คือก็อยากจะส่งแรงใจตอนนี้ทั้ง2ไฟยังไม่ได้กลับมานะครับก็น่าจะอยู่ระหว่างทางที่จะบินกลับมายังสุวรรณภูมิอาจจะอยู่บนฟ้านะครับก็อยากชวนพวกเราทุกคนนะครับส่งแรงใจนะครับไปยังพวกเขาซึ่งรวมทั้งพนักงานภาคพื้นพนักงานคาร์โก้พนักงานทุกๆคนของการบินไทยพี่ฝ่ายช่างด้วยนะครับ ให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีส่งแรงใจไปยังนักบินทั้ง4ท่านของ เครื่องบินแบบ Boeing 777 นะครับที่วันนี้ก็เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ ทำภารกิจนี้นะครับแล้วก็อีก4ท่าน เป็นนักบินของเครื่องบิน Airbus A330 นะครับ2เที่ยวบินนี้นะครับขอให้ประสบความสำเร็จและกลับมาบ้านเราอย่างปลอดภัยกับภารกิจที่มีความสำคัญนี้นะครับ เอาละครับทุกท่านครับมาถึง ช่วงสุดท้ายซึ่งเป็นช่วงที่ผมเรียกว่าปรับมุมชีวิตข้อคิดจากการบินนะครับ เราได้เรียนรู้อะไรเรื่องนี้ไปบ้างนอกเหนือจากความรู้สึกส่วนตัวของผมซึ่งท่านอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกอินมากเท่ากับผมนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับแต่ท่านได้อะไรจากสิ่งนี้บ้างที่ผมได้เล่าให้ท่านฟังไปถ้าจะมองในเรื่องของปรับมุมชีวิตข้อคิดจากการบิน ผมว่านะครับผมว่ามันคือสิ่งที่ผมได้พูดไปตอนต้นแล้ว มันคือสิ่งที่หลายๆคนเคยได้ยินก็คือคำว่า ในวันที่มันมืดมนที่สุดนะครับ เราก็จะเห็นแสงดาวชัดเจนที่สุดเช่นกัน ในทุกๆความมืดในทุกๆวิกฤตมันก็จะมีโอกาสเสมอ นะครับนอกจากโอกาสที่เราได้พูด ถึงไปทั้งหมดตั้งแต่ตอนต้นมาจนถึงเวลานี้คือโอกาสของทางด้านธุรกิจเนี่ยนะครับ มันยังมีอีกโอกาสหนึ่งก็คือโอกาสของการพัฒนาตัวเองครับ ทุกท่านครับ ในวันที่หลายๆคน ใช้เวลาอยู่บ้าน หลายๆคนก็ทำงานแต่เป็นการ work from home หรือหลายๆคนก็ทำงานปกติแต่ก็มีเวลาอยู่บ้านมากขึ้น ด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่าคนไทยอยู่บ้านมากขึ้นในเวลานี้ทุกคนมีเวลา ที่จะทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิม เวลาใน1วันมันมี24ชั่วโมงเท่ากันเหมือนเดิมแหละครับแต่ตอนนี้เรามีเวลาที่เราจะคิดจะทำอะไรมากขึ้น ขอให้ใช้เวลาการอยู่บ้านเนี่ยมันเหมือนกับ การเก็บตัวนักกีฬาครับ ผมให้ท่านจินตนาการว่าท่านเป็นนักกีฬาและท่านเข้าค่ายเก็บตัวนะครับก่อนที่จะเข้าสู่สนามแข่งขัน เราไม่รู้หรอกครับว่า นักกีฬาคู่แข่งของเราคนอื่นเขาเก็บตัวอย่างไร เขาทำอะไรบ้างเขาฝึกซ้อมอะไรเราไม่รู้หรอกครับ แต่สิ่งที่จะปรากฏชัดหรือพิสูจน์ ก็ต่อเมื่อถึงระยะเวลาการเก็บตัวมันสิ้นสุดลงแล้วเรากำลังจะเข้าสู่สนามแข่งขันนะครับ ถึงตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นแล้วครับว่าแต่ละคนมีความพร้อมยังไงแล้วมันจะชัดเจนยิ่งขึ้นที่สุดก็ต่อเมื่อเสียงปืนดังสมมติว่าท่านเป็นนักวิ่งนะครับ แล้วท่านวิ่งออกไป ใครแข็งแรงกว่ากัน ใครวิ่งได้เร็วกว่ากันนั่นหมายถึงว่าเขาใช้เวลาที่มีเท่ากัน ในเวลาที่ทุกคนมีเวลาเยอะมาก ในช่วงเวลานี้ครับในเวลาที่ผมเรียกมันว่า บางคนเรียกว่าการกักกันตัวเองแต่ผมเรียกว่าเป็นการเข้าค่ายเก็บตัว เพื่อที่จะฝึกฝนอะไรบางอย่าง ตรงนี้แหละครับมันจะพิสูจน์เมื่อทุกอย่างกลับมาสู่สภาพปกติ เมื่อทุกคนกลับเข้ามาสู่ลู่วิ่ง เราจะเห็นเลยครับว่าใครวิ่งได้เร็ววิ่งได้ช้าใครแข็งแรงกว่ากัน ผมเชื่อว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้อยู่กับโลกมนุษย์ใบนี้ไปตลอดหรอกครับ วันหนึ่งมันจะจบสิ้นลงแล้ววันนั้นมาถึง คนที่ใช้เวลาช่วงนี้ที่หลายๆคนบ่นเบื่อจังเลยอยู่บ้านเบื่อจังเลยเวลาไม่รู้จะทำอะไร ตรงนี้แหละครับจะเป็นบทพิสูจน์ว่าใครได้ใช้เวลาได้คุ้มค่ากว่ากันเวลาที่ทุกคนมีเท่ากันคือ24ชั่วโมงนะครับ ใครจะเข้าเส้นชัยได้เร็วกว่ากันใครจะแข็งแรงกว่ากัน มันจะพิสูจน์ที่เวลาทุกนาทีที่ท่านใช้ในแต่ละวันเนี่ยแหละครับ ผมก็อยากจะให้ทุกคนได้ใช้เวลาตรงนี้นะครับในการลงทุน นะครับ ไม่ใช่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งผมเองก็คิดว่ามันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับบางคนแต่บางคนก็มองดูว่าไม่น่าจะใช่โอกาสที่ดีในการเอาเงินไปลงทุน แต่โอกาสดีที่สุดคือการลงทุนกับตัวเองนะครับ เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุด หรือแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย เราจะพัฒนาได้มากน้อยขนาดไหน ก็ถึงเวลาที่จะต้องพิสูจน์กันก็เมื่อ เรากลับเข้าไปสู่โหมดของการใช้ชีวิตเป็นปกติตอนนั้นก็จะรู้แล้วครับว่าใครได้ใช้เวลาคุ้มค่ากว่ากันนะครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้ก็ ผมดีใจที่เห็นเครื่องของการบินไทยกลับมาบินนะครับแล้วผมก็ อัดพอดแคสต์นี้เพื่อจะส่ง ข้อความดีๆไปบอกทุกท่านว่าโอกาสมีเสมอครับและตอนนี้ก็เป็นโอกาสของท่าน ที่จะลงทุนกับตัวเองพัฒนาตัวเอง หาหนังสือมาอ่าน ลงเรียนคอร์สออนไลน์หรือทำอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเอง เมื่อการเก็บตัวสิ้นสุดลง และท่านจะต้องกลับเข้าไปสู่สนามแข่งขันวันนั้นจะเป็นวันพิสูจน์ครับว่าท่านได้ใช้เวลาคุ้มค่า มากน้อยเพียงใด ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอให้ทุกคนได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ กับกัปตันหมีมีเรื่องมาเล่าอย่าลืมเล่าเรื่องดีๆให้กับคนรอบตัวของท่านฟังนะครับการเล่าเรื่องก็เป็นการเสริมสร้างทักษะของการสื่อสารอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับขอทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่ใน episode ต่อไปสวัสดีนะครับ